ก็ขอ43มดีไหมข้าวก็ขอ43เป็นข้าวที่มีค่าดัชนีน้ําตาลต่ําหรือว่ากลซ c ม m i c index ก็มันก็จะดัชนีน้ําตาลต่ําพอๆกับข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีเลยก็สามารถทานแทนข้าวขาวได้นะมันก็จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ําตาลในเลือดลงมาจากการที่เดิมเรากินหอมมะลิที่เป็นข้าวขาวร่างกายย่อยแล้วก็ดูดซึมน้ําตาลได้เร็วลองเปรียบเทียบข้าวขาวกับข้าวกล้องมันยังแบบมีเปลือกอยู่ถูกไหมคะมีไฟเบอร์เส้นใยไฟเบอร์อยู่พอเรากินเข้าไปอ่ะร่างกาย มันจะใช้ระยะเวลาในการย่อยข้าวที่มันมีไฟเบอร์หุ้มอยู่มีเปลือกอยู่ค่ะใช้เวลานานกว่าเพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะค่อยๆดูดซึมน้ําตาลในเลือดอนะ่ะได้อย่างชา้ชาๆนะคะเพราะย่อยมันก็ตาลในเลือดเราก็จะขึ้นอย่างชา้ชาๆเวลาที่เรากินพวกข้าวกล้องหรือข้าวไม่ขัดสีก็ขอ43มันก็มีดัชนีน้ําตาลต่ําเหมือนกันก็หมายความว่าเรากินแล้วร่างกายจะย่อยและดูดซึมชา้ชาๆนะคะไม่เร็วเหมือนกับข้าวขาวเพราะฉะนั้นการกินอาหารที่มีดัชนีน้าตาลตา่ําอย่างเช่นพวกกลุ่มข้าวดัช น้ำตาลตาล่ำเราเนี้ยก็จะช่วยให้ชะลอการดูดซึมน้ําตาลแต่มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการกินของเราด้วยถ้าหากว่าเรากินกอขอ43หรือว่าข้าวดัดชนียน้าตาลต่ําแล้วอะ่ะแต่เรายังกินเยอะเหมือนเดิมอะ่ะกินทีแบบ4-5ทพีแบบเยอะอย่างเงี้ยพอโดยรวมแล้วน้ําตาลที่ได้จากข้าวทั้งหมดนะคะมันก็จะทําให้น้าตาลในเลือดเราขึ้นสูงอยู่ดีเพราะงั้นในคนไข้ที่เบาหวานเยอะๆในช่วงแรกๆค่ะหมอปอจะแนะนําให้ลดปริมาณคาร์บโบไฮเดรตลงมาก่อนงดน้าตาลเนี่ยต้อง ตัดอยู่แล้วนะคะปรับทานเป็นมื้อหรือว่าการทํา I f ฟแป้งไม่เกินก็คือปรับลดปริมาณพวกคาร์โบไฮเดตลงมานะคะเพิ่มโปรโตีนคือกินโปรโตีนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายหรือว่าเ,าเท่ากับน้ําหนักตัวรายละเอียดก็มีในนี้นะนะคะหรือว่าฟังคลิปเพิ่มเติมในช่องมาปอได้